Wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet, wanna drink my wine, wanna move my feet.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจออกจากความเป็นหมูครับวันนี้พบกับพี่หนูนะครับสำหรับวันนี้พี่หนูนำเสนอในส่วนของการยืดเหยียดบริเวณ ไหล่ของเรานะครับหลายๆคนเล่นไหล่ไม่ต้องเล่นไหล่ก็เจ็บได้นะครับมีท่ามาฝากสี่ท่านะครับในส่วนของการบริหารไหล่แล้วก็การยืดเหยียดไหล่นะครับมาเดี๋ยววันนี้พี่หนูมีในส่วนของแขกรับเชิญพิเศษครับเป็นในส่วนของน้องใหม่ของเรานั่นเองครับพี่มังกรดำนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้ให้พี่มังกรดำนะครับทำในส่วนของท่าทางให้ดูว่าการปรับเทคนิคต่างๆทำอย่างไรนะครับโอเคมีทั้งหมดด้วยกันสี่ท่านะครับเล่นท่าละประมาณสามสิบวินาทีสำหรับใครที่เริ่มต้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ในส่วนของการยืดเหยียดเยอะๆนะครับปรับไปที่สี่สิบวิห้าสิบวิแล้วก็หนึ่งนาทีหรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับโอเคเพราะมันเป็นการยืดเหยียดเราไม่จำหนดเวลาว่าห้ามเกินเท่าไหร่หรือว่าจริงๆมันมากเกินไปมันถามว่าทำได้ไหมเราจะไม่ทำเองนะครับโอเคอย่ามาเริ่มกันเลยครับท่าแรกเป็นส่วนของการทำชายโพสครับมาเดี๋ยวให้พี่มังกรดำนั่งแบบคล้ายๆท่าไหว้พระครับนั่งทับส้นเท้านะโอเค แล้วก็ทีนี้หายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็ค่อยๆวาดแขนไปด้านหน้านะครับสไลด์แขนไปกับพื้นนะครับกางแขน กว้างกว่ามุมปกติที่เราทำในส่วนของชายโพสนะครับมันจะเป็นในส่วนของมุมป้านด้านนอกไหล่ของเราเนี่ยจะถูกรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายสำหรับใครที่เกร็งไหล่นะครับพยายามทิ้งไหล่แบบสบายๆปล่อยแขนไปเหมือนเรานอน นอนคว่ำไปกับพื้นนะโอเคท่านี้นะครับสามารถปรับในส่วนของมุมให้กว้างขึ้นไปได้อีกหนึ่งช่วงแขนครับ เพิ่มในส่วนของไหล่ที่ยืดออกไปอันนี้มันจะโดนในส่วนของไหล่หลังเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่ อยากได้การยืดที่ไปสุดมุมนะแล้วก็ข้อสำคัญสำหรับในส่วนของท่านี้คือใครที่มีปัญหาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับก็สามารถทำแบบที่พี่มังกรทำได้ก็คือเว้นในส่วนของช่องว่างของเท้าไว้นะครับโอเคค่อยๆลุกขึ้นช้าๆครับท่านี้ทำเสร็จแล้วยังไม่ต้องรีบลุกนะค่อยๆดันตัวขึ้นมาเพราะว่าใครที่มีปัญหาในส่วนของ ความดันต่างๆนะครับอาจทำให้เกิดการเวียนศีรษะได้นะโอเคต่อไปในส่วนของท่าที่สองครับเป็นในส่วนของการยืดบริเวณ ไหล่บวกคออ่ะให้พี่มังกรดำหันข้างทีนี้มือประสานด้านหลังครับแล้วก็บีบสะบักกดแขนลงที่พื้นนะครับอ่าเห็นไหมไหล่มันจะมาแบบนี้ทีนี้เราเพิ่มมุมด้วยการเอียงไปทางด้านขวาครับอ่าอันนี้คือแบบเลเวลแรกๆง่ายๆเลยครับถ้าเกิดอยากเพิ่มความยากให้เรา ดันแขนไปนะครับขยับแขนตามเหมือนเป็นการหลังมันจะรู้สึกตรงช่วงตรงนี้เลยครับอ่า สำหรับใครที่แบบตึงมากตึงแบบไหล่ไปถึงคอนะครับโอเคเปลี่ยนข้างครับเอียงไปข้างนึงแล้วก็ปรับแขนไปนะครับโอเคช้าๆ อย่าลืมนะการยืดเหยียดสำคัญนะครับเรื่องการหายใจนะไม่กั้นหายใจนะครับโอเคผ่านไปครับต่อไปในส่วนของท่าที่สามครับอ่ะทีนี้หันหน้าครับเป็นในส่วนของการประสานมือขึ้นด้านบนเหนือศีรษะนะเหมือนเราบิดขี้เกียจแต่ว่าให้เราดันแขนขึ้นไปเหมือนสุดเพดานด้านบนเลยครับเหมือนเรายืดตัว แล้วก็เกร็งหน้าท้องเอ็นตัวด้านหน้าเล็กน้อยนะครับเหมือนเราดันขึ้นไปจะรู้สึกในส่วนของบริเวณไหล่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เหยียดแขนขึ้นไปหลายคนถามว่ามันจะโดนได้ยังไงล่ะลองทำดูครับเราจะรู้ว่าดันขึ้นไปหาเพดานเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าบางทีเราบิดขี้เกียจเราเอียงแบบมั่วๆใช่ไหมแต่อันนี้คือเราดันขึ้นไปเหมือนกับบีบให้ไหล่มันติด ที่บริเวณข้างๆหูของเรานะโอเค ได้แล้วสามท่าครับมาต่อไปท่าสุดท้ายครับท่ายอดฮิตของเราเลยครับเป็นในส่วนของการยืดไหล่นะครับธรรมดาแต่ว่าเทคนิคของมันคือเหยียดแขนตรงก่อนนะครับแล้วก็พับแขนไปด้านตรงข้ามของเรานะครับพยายามให้มุมในส่วนของข้อมือนะกับหัวไหล่ขนานกันนะครับใช้มือจับที่บริเวณท้องแขนไม่จับที่ไหล่เลยนะครับแล้วก็ไม่จับที่ข้อศอกเลยนะครับให้อยู่กึ่งกลางนะครับจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บแล้วก็หันหน้าด้านตรงข้ามครับ อ่ะดึงมาช้าๆใช่ครับ จะรู้สึกที่บริเวณไหล่ของเราทั้งหมดคือกลมๆตรงนี้เลยนะโอเคทีนี้เปลี่ยนข้างครับ อ่ะเริ่มจากการเหยียดแขนไปด้านหน้าแล้วก็พับแขนมานะครับจับที่ท้องแขนตัวตรงๆหันหน้าตามพยายามไม่บิดตัวนะหลายๆคนแบบทำท่านี้ บิดบิดเรายืดเรายืดไหล่นะเราไม่ได้ยืดเอวนะโอเค อ่าพอได้เทคนิคในส่วนของท่าแล้วนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้พี่หนูให้พี่มังกรดำทำให้ดูท่าละประมาณสิบห้าวินาทีครับมาโอเคเริ่มจากท่าแรกครับเดี๋ยวดูที่โฟกัสดีๆนะเดี๋ยวพี่หนูจับเวลานะครับโอเคเริ่มจากการนั่งช้าๆ อ่ะแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆสไลด์ตัวไปแขนกว้างครับ โอเคพร้อมครับหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าโอเคครับค่อยๆลุกช้าๆต่อไปท่าที่สองครับยืดในส่วนของข้อแล้วก็ไหล่นะครับ อ่าหันด้านข้างครับหันด้านข้าง โอเคประสานมือนะครับแล้วก็บีบสะบักเข้ามาเอียงขวาครับเอาแบบท่าเริ่มต้นครับเอียงอ่าไม่ต้องเอียงแขนแค่เอียงศีรษะอย่างเดียวโอเคครับไปเอียงขวา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าเปลี่ยนข้างครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าโอเคต่อไปหันหน้าตรงๆครับไปในส่วนของการประสานมือ โอเฮดยืดขึ้นบนเหนือศีรษะเลยครับใช่โอเคแล้วก็หายใจเข้าลึกๆเอ็นตัว เล็กน้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าโอเคท่าสุดท้ายครับอ่ายืดหัวไหล่ครับเริ่มจากขวาก่อนก็ได้ครับ มา หันหน้าด้านตรงข้ามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าเปลี่ยนข้างครับ อ่าเหยียดแขนไปแล้วก็มา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่และสิบห้าโอเคเป็นยังไงบ้างครับพี่มังกรดำรู้สึกไหม
ตึงมากเลยครับทำแล้วแบบรีแลกซ์มากครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสำหรับใครที่มีปัญหาในส่วนของออฟฟิศซินโดรมก็เอาท่าชุดนี้ไปทำได้นะคะเพราะว่าปวดถึงก้านคอนะคะโอเคเพราะว่าไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรนะเอานั่งติดที่นานๆนะหลายๆคนแบบทำงานแบบ ไม่อยากลุกจากที่ไปไหนเพราะงานยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นคือหาเวลายืดเหยียดก็คือสามารถทำบนเก้าอี้ก็ได้นะครับบางท่ามันอาจจะทำไม่ได้แต่ว่าเลือกท่าที่สามารถเอาไปปรับใช้กับเก้าอี้ได้นะโอเคยังไงลองทำดูแล้วถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยนะครับทักหาพี่หนุ่ยได้เลยหรือว่าหาพี่มังกรดำได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามว่าคลิปหน้าเป็นในส่วนของออกกำลังกายหรือการยืดเหยียดแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มังกรดำมากเลยนะครับแล้วก็ยังไงเราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ